งานสะสมนะครับสะสมตัวสวยๆนะครับ รุ่นนี้มีเข้ามาสวยๆตัวหนึ่งนะครับเป็น Daiwa GS 900นะครับขนาดไซส์ก็ประมาณพวก BG 15นะครับ นานาได้ถุงผ้า ใหม่ๆนะครับ1ใบไปด้วยนะครับพร้อมกับรอก คลาสสิกวินเทจสวยๆงามๆนะครับ มาชมตัวสภาพตัวรอกกันเลยนะครับนะ รอกสวยนะครับนะหาสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ยากนะครับยากนะครับสภาพสวยๆนะครับนี่แผ่นเพจนะครับตัวหนังสือแผ่นเพจนะสวยงามหัวนัดหัวสกรูนะครับสวยงามนะครับตัวหนังสือนะครับฝาปิดนะครับคมชัดเจนสวยงาม นะครับ แผ่นหลังนะครับตูดรอกแผ่นหลัง นะครับสวยๆนะครับเลเวอร์นะครับ ปรับกันกลับนะครับนะสวยๆนะครับเงาเงาสวยๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับแผ่นเพจนะครับตัวหนังสือคมชัดเจนสวยงามนะครับ แขนนะครับปลอกแขนคลาสสิกวินเทจ ลวดลายวินเทจสวยงามนะครับ แขนเป็นแขนโลหะนะครับพับเก็บได้นะครับนะ แน่นๆนะครับ นะครับแขนสวยๆนะครับน้ำมันนะครับหยอดให้นะครับหนอบนะครับ นะครับนอบนี่นะครับ หน่อไม้นะครับนะ หน่อไม้นะครับน้ำมันผมหยอดให้นะครับเยิ้มๆเลยนะ อย่างสดๆร้อนๆนะครับ ขารอกนะครับ สวยๆนะครับขารอก นะครับ ตัวกันกระแทกนะครับขาวใสสวยงามนะครับขาวใสสวยงามนะครับขารอกนะครับสวยๆนะครับ ครับผลิต Made in Japan นะครับขารอก Japan สวยๆนะครับ ชุดโรเตอร์นี่สวยๆเลยนะครับสวยๆนะ เตอร์นะครับเงาเงาสวยๆนะครับ แผ่นเพจนะครับ สวยๆหัวนัดนะครับสีดำสวยๆหัวนัดหัวสกรู โรลเลอร์นะครับ ตัวกวานโรเตอร์นะครับนัดหัวสกรูสวยๆนะครับ นะก็คุ้มค่าคุ้มราคาที่นานะครับลงประมูลนะผมเปิดตามสภาพนะครับ นี่นะครับ ลูก spool นะครับนี่จะเป็นลวดลายนะลวดลายแบบนี้นะครับงานวินเทจสะสมนะครับนะตัวหนังสือคมชัดเจนสวยงามนะลูก spool สวยงามนะครับ นะ ไม่มีเอ็นปิดไม่มีเอ็นบังนะครับนะลูก spool ยังสวยๆอยู่เลยนะครับนะ ครับ นะครับไม่มีเอ็นปิดไม่มีเอ็นบังไว้นะ เปิดโชว์นะครับค่อนข้างยังสวยนะค่อนข้างยังสวยนะครับ ก็ลองดูลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ นะครับ ได้ว่านะครับ roller นะครับหมุนปกตินะครับหมุนนะครับ สวยๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบแกนใหญ่นะแกนใหญ่ นะครับเป็นแกน นะครับ แกนรอกเป็นแกนใหญ่แบบนี้นะครับลูก spool นะครับ นะคลิกเสียงสปริงนะครับ นะดังดีนะดังดี ครับ ระบบเบรกทุกอย่างนะใช้งานได้ปกตินะครับนะปกตินะครับ นะครับ หนักๆนะครับแกนใหญ่ นะครับนะงานหน้าดินนะครับนะ หมุนลื่นปกตินะครับนะการทำงานนะครับ นะเป็นเดินแบบสไตล์มีเสียงกันกลับนะครับ นะครับปลดล็อกหลังท้ายตรงนี้ นะครับปลดล็อกหลังถอยหลังนะครับถอยหลังปกตินะครับเดินหน้านะ ครับ สภาพกริบกริบนะ พร้อมกับถุงผ้าสวยๆ1ใบนะครับนะสำหรับตัวไดว่ารุ่นนี้นะครับนะคุ้มค่าคุ้มราคาที่นานาจ่ายลงประมูลไปแน่นอนนะครับนะสภาพรอกสีสวยกริบๆนะครับสำหรับ Daiwa นะครับ Sportline GS 900นะครับนะพยายามคัดสรรหามาให้นานาได้เลือกได้ชมได้ประมูลได้ตัดสินใจกันนะครับพิจารณาตามคลิปนะครับนะ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นนะครับมือ2นะครับอมตะนครนะครับชลบุรีนะครับประมาณนี้นะครับ